เรมอนตอน อะไรกันโนบิตะได้100 คะแนนเต็ม
ฮะ ฝันไปใช่ไหมเนี่ย ไม่ว่าจะมองกี่ครั้งก็ได้100 คะแนนเต็มจริงๆด้วย คุณครูครับ
อืม
ร้อย
ครูไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันน่ะไม่ว่าจะตรวจกี่ครั้งก็ได้100เต็มอยู่ดีล่ะ โนบิตะคุงทำดีมากเลยนะ
ครับ ก่อนหน้านี้ฉันเคยคิดว่าตัวเองคงเป็นคนไม่เอาไหน แต่แล้วความสามารถที่แท้จริงก็ปรากฏออกมาเอาให้ทุกคนดูดีกว่า
ไม่ว่ายังไงฉันก็ชอบกินเมนไทโกะ
ใจแอนซิเนโอ
นะ
ฉันน่ะชอบทูน่ากับมายองเนสนะแล้วก็คาราอาเกะด้วย
ฉันไม่ได้คิดจะอวดอะไร
อ๋อเหรอ
อ่ะ
นะเพราะฉะนั้น
จะว่าไปถ้ากินผักต่อจากเมนไทโกะแล้วก็นะรสชาติจะแย่มากเลย
ให้เขารู้แบบนั้นไม่ข้องใจดีกว่ามั้ง
อ๋อใช่ใช่
อะนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่น่าแปลกนะทำไมกันนะถ้ากินกับข้าวก็ไม่เป็นแบบนี้เนาะ
นั่นน่ะสิไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะดิ
นั่นน่ะสิเออจริงด้วยอะเนาะ
เออ
เอาเหยียบซะ
ไปเถอะ
ใช่แต่กินยังไงก็อร่อยเนาะ
อีก
นั่นน่ะสิ
ใช่
กระดาษคำตอบตกอยู่ตรงนี้ของใครกันน่ะเอ๊ะแปลกจังเลย
อะไร
ฮะ
สุดยอด100 คะแนนเต็มด้วย
ถ้า100เต็มแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่ใช่โนบิตะแล้วล่ะนะ
เนาะนั่นน่ะสิไปเถอะ
อ๋อเขียนว่าโนบิตะนะ
งั้นก็ไม่มีทางเป็น100 คะแนนแน่ๆเลยโดย
ใช่ไม่ชื่อก็คะแนนต้องมีตรงไหนผิดสักแห่งหนึ่งแน่ๆเลยเนาะ
นั่นน่ะดิ
ชิสกะนี่ ถ้าหากฉันจะบอกว่าได้100 คะแนนเต็มล่ะจะเชื่อฉันหรือเปล่า
ฮะ โนบิตะ คุณค่าของคนมันไม่ได้ตัดสินแค่ตรงคะแนนสอบเท่านั้นหรอกนะ ถึงจะได้0 คะแนน ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้า ไม่ต้องเสียใจไปนะบ๊ายบายเขาวหน้าพยายามเข้าล่ะ
คือ
ไปก่อนนะ
ให้ดูก็ไม่ดู แม่ครับ ฮ่าฮ่า แต่นแต้ม
อืม แม่รู้สึกปวดหัวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ คะแนนสอบอะไรแม่ไม่อยากดูหรอก
อ๋อ เฮ้ย ไม่มีใครสนใจเลยนี่โดเรมอน
สายแล้วสายแล้วสายแล้วเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยนี่อ๋อดูนี่หน่อยดิ
ฮะฮะ
นี่ไง100เต็ม
อะไรเหรอโถ่เอ้ยแอบไปลอกใครมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยทำไม ดูถูกกันอย่างนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ ทำไมดูถูกกัน
ฮะเออ อ่ะ ขอโทษนะฉันรีบไปหน่อยก็เลย แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถึงแม้โนบิตะจะบังเอิญได้100 คะแนนเต็มแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สักหน่อยนี่
ช่างเหอะช่างเหอะ ฉันผิดเองอะที่ได้100 คะแนนเต็มอะ ถ้านอนกลางวันแล้วตื่นขึ้นมาได้0 คะแนนก็คงจะดี
อ๋อ โอ้ย ดันไปทำให้เขาเกิดแผลในใจซะแล้วอ่ะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พีอา
ไม่ว่าเรื่องอะไรเราจะประกาศให้ทุกคนรู้ทุกคนเชื่อการทำตามที่คุณต้องการคืองานของเราครับผม
รู้แล้วนะที่ได้เอาออกมาให้เล่าฉันอยากให้ทุกคนเชื่อแล้วก็ชื่นชมเรื่องที่โนบิตะเขาได้100 คะแนนนะสิ
แล้วจะเอาระดับไหนล่ะครับเรามีทั้งหมด4แบบให้เลือกข้างบนตรงกลางข้างล่างและก็พิเศษ
อ๋อขอแบบพิเศษเลยนะก่อนอื่นต้องทำให้แม่เชื่อก่อน
รับทราบแล้วครับ คนเราจะเชื่อคำพูดของหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ทันทีด้วยคลื่นไฟฟ้าพิเศษนี้ผมจะทำให้ผู้ประกาศข่าวพูดให้ฟัง
ฝากด้วยนะ
กระจายข่าว
ครับต่อไปเป็นข่าวนะครับโนบิตะคุงได้คะแนนเต็ม100 คะแนนเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
100 คะแนนโนบิตะนั่นเหรอ
ปราบปลื้มแห่งนี้นะครับ
โอ้ยจะจริงเหรอเนี่ยเรื่องนั้นโอ้ยงั้นเหรอ
จริงครับ
ไม่ใช่ความฝันจริงๆเหรอเนี่ยโนบิตะได้คะแนน100 เต็ม
ฝากดูต่อให้ด้วยนะ
วางใจได้เลยครับ
แมวเหมียวทั้งหลายแล้วคุณจะรอแล้วนะ
นี่ซึเนโอะได้ฟังข่าวหรือเปล่า
ที่บอกว่าโนบิตะได้100 คะแนนเต็มนั่นเหรอ
มันเป็นได้ยังไงเจ้าโนบิตะเนี่ยนะ
แต่ว่าถ้า100 คะแนนฉันเองก็เคยได้มาตั้งหลายครั้งแล้วนี่นา
ถึงแม่นายจะทำได้ก็ไม่แปลกอะไรนี่นา
ใช่แล้วจ้าแต่เพราะเป็นโนบิตะก็เลยกลายเป็นข่าวออกมานะสิ
งั้นเหรอ
ด้วยคลื่นไฟฟ้าพิเศษชั้นหนึ่งปกติจะต้องไม่พูดแบบนี้แน่ถ้าให้คนใหญ่คนโตมาพูดล่ะก็คงได้ผลมากกว่านี้ กระจายข่าว
ดรเอไรคะต่อจากนี้ไปสถานการณ์ระดับนานาชาติจะเป็นยังไงบ้างคะ
โนบิตะคุงได้คะแนน100 เต็มนี่คือเรื่องสุดยอดมากเลยของประเทศเรานะครับ มันท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และทำสำเร็จลุล่วงผมสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการค้นพบทวีปอเมริกาของโคลัมบัสเลยนะครับ
แม่ดูโทรทัศน์อยู่เหรอ
คุณคะโนบิตะได้100 คะแนน
และการเหยียบดวงจันทร์ของยาน
ดีใจจัง
ด้วยนะครับ
เต็ม
เลย
สุดยอดจริงๆ
ดีใจจังเลยนะคะคุณโนบิตะสุดยอดจริงๆเลยนะ
ยอดมากเลย
ถ้าทำก็ทำได้เป็นคนที่พยายามจริงๆ
เสียงตะโกนนั้นถ้าหากดังขึ้นประมาณหนึ่งแล้วก็จะดังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆของสมนาคุณคลื่นไฟฟ้าพิเศษระดับสุดยอด กระจายข่าว
ฉบับพิเศษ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 
อุ้ยขอแล้ว
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ครับครับ100 คะแนนเต็มนี้ครับฉบับพิเศษครับ
ที่นี่คือหน้าโรงเรียนประถมที่โนบิตะคุงเรียนอยู่นะคะ
นี่พวกเธอช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับโนบิตะคุงจากสายตาเพื่อนๆให้ฟังหน่อยได้ไหมเอาให้ละเอียดเลยนะ
ได้ครับผมเองครับ คือว่าผมคิดเสมอเลยว่าสักวันหนึ่งโนบิตะคุงจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังครับ
โนบิตะเป็นคนมีความพยายามมากเลยค่ะ
โนบิตะเป็นเพื่อนรักของผมนะครับให้ผมพูดมากกว่านี้หน่อยดิผมอยากพูดนะผมอยากพูดนะ
ของผมอ่ะ
อะไรอะไร
พูดด้วย
เสียงโวยวายอะไรกันเนี่ย โทษทีน้องโทษทีเหมียวเหมียวเหมียวจ้าน้องจ๋าน้องจ๋าจ้าจ้าจ้าจ๋าจ้า
คุณพ่อคุณแม่คะขอรับทราบความรู้สึกหน่อยสิคะเกี่ยวกับการอบรมโนบิตะคุงนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับครับ
ผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปร่วมรายการพิเศษของโนบิตะคุงโชว์นะครับว่าไงครับ
โอ้โห ได้ครับได้ครับ
คุณเพื่อนบ้านทุกคนก็เหมือนกันนะครับกรุณาแสดงความยินดีกับโนบิตะคุงที่เขาได้สร้างผลงานยิ่งใหญ่ไว้ด้วยนะครับขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานด้วยนะครับเชิญครับ
ด้วยค่ะ
น่าปลื้ม
อุ้ยลูกดีเป็นสีกับพ่อแม่นะคะ
ได้ครับได้ครับ
คุณเพื่อนบ้านทุกคนก็เหมือนกันนะครับกรุณาแสดงความยินดีกับโนบิตะคุงที่เขาได้สร้างผลงานยิ่งใหญ่ไว้ด้วยนะครับขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานด้วยนะครับเชิญครับ
ด้วยค่ะ
น่าปลื้ม
อุ้ยลูกดีเป็นสีกับพ่อแม่นะคะ
แม่ครับมีอาหารว่างหรือเปล่า แม่ครับ อ้าวไม่อยู่เหรอ โทรทัศน์ยังเปิดอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ต่อจากนี้ไปนะครับเราจะตัดภาพไปยังการแถลงข่าวโดยของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ
คือเมื่อสักครู่ได้มีการประชุมสภามีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ว่าเพื่อแสดงความยินดีกับโนบิตะคุงที่ได้100 คะแนนเต็มเราจึงกำหนดให้เป็นวันระลึกโนบิตะขึ้น
ฮะ
และเพื่อเป็นวันเฉลิมฉลองของประชาชน
วันระลึกโนบิตะ
ในความปลาบปลื้มใจต่อการได้คะแนนเต็มร้อยของโนบิตะคุงซึ่งเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ว่าฝันของคนเรานั้นสามารถทำให้เป็นจริงได้ครับ
โอ้โอ้โอ้ นี่มันเป็นอะไรกันไปหมดนะเนี่ย
จะแย่แล้วแย่แล้วพอฝากให้พีอาร์ทำเขาก็ทำมากเกินไปอ่ะ
ฮะ PR เนี่ยเหรออะไรเหรอ มันคืออะไรฮะ
โอ้โหนั่นไง
โอ้โห
ยินดีด้วยนะครับโนบิตะคุงยินดีด้วยโนบิตะคุง
นี่มันอะไรกันตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะโดเรมอน
ก็ฉันอยากจะให้ทุกคนรับรู้ว่านายได้100 คะแนนเต็มอ่ะ
นี่ พอได้แล้วฉันอายเขานะ
นี่โนบิตะ
เพื่อนสนิทของฉันมาแล
โนบิตะ
้วโอ้
เก่งที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลย
โห กรี๊ด
อย่า
ถ่ายรูปด้วยนะขอถ่ายรูปด้วย เฮ้ยโนบิตะจังเลย
ชอบจังเลย หน่อยเด็กกับฉันนะ
ฉัน
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
คะ โอ้โนบิตะ
ทำเกินไปแล้วนะ
คุณบอกว่าผมทำมากเกินไปเหรอครับ
ก่อนอื่นต้องหยุดทุกอย่างและช่วยทำให้เรื่องเมื่อกี้ได้หายไปให้หมดเลย
เข้าใจแล้วครับ ถ้าหากบอกแบบนี้ผมจะไปทำทุกอย่างหายไปเลย กระจายค่ะ
โอ้ย
เอ๊ะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
คือ งงอ่ะ
อะไรกันนะเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิเอ๊ะ
ตายแล้วอะไร
อะไรอ่ะ
ผู้กำกับเวที
เอ๊ะ มายังไง
อะไรกันเลยฉันไม่เชียร์ใคร
ฉันมาเดินทำไมเนี่ยขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านช่องไม่อยู่
แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่
และทำไมมาอยู่ที่หน้าบ้านโนบิตะได้ไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะกลับบ้านดีกว่าเสียเวลาจริง
ช่างเป็นเรื่องที่โหดร้ายเหลือเกิน
ขอโทษนะฉันก็ไม่รู้เลยว่าผลงานของเจ้า PR มันจะเป็นถึงขนาดนี้
ที่จริงแล้วฉันไม่ใช่คนที่น่าจะได้100 คะแนนเต็มสินะ
โนบิตะข้าวมาแล้วจ้า โนบิตะ อ้าว หลับไปซะแล้ว <laughs> โอ้ โนบิตะคงซ่อนคะแนนไว้ที่เดิมเลยนะ อ๋อ ฮะ100 คะแนน
อ่ะแม่
นี่โนบิ โนบิโนบิโนบิตะนี่ คือ
อ๋อ100 คะแนนนะคะแม่
จริงๆเหรอ โนบิตะสุดยอดเลย ทำได้ดีมากเลยนะจ๊ะแม่ดีใจมากๆเลย
สำเร็จแล้ว
เดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่กรอบแล้วมาตั้งโชว์นะลูก
คือไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ก็ตั้ง100 คะแนนเลยนะลูก100 คะแนน
แต่ว่า มัน
เหมือนฝันไปเลยนั่นสิต้องบอกพ่อด้วยพ่อจ๋า
พอแล้วมันเวอร์เกินไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้ย
ฮะ ฮะ
โอ้โหได้เลย
ได้เลยได้เลย
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยเนาะ